สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชม ทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล นะครับ เมื่อนี้นะครับกับผมบ่าวอีสาน แชนแนล นะครับกาซิมา แนะนำไมค์ลอย ราคาถูกนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่า เกินราคากันแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้อง ที่จะไปฉลองช่วงปีใหม่นะครับ ก็เป็นไมค์ลอยในยี่ห้อ โปรพัทนะครับ สำหรับรุ่นของเพิ่นกับรุ่น UM สิบหก นะครับ ถือว่าเป็น ไมค์ลอยที่ ผ่านมาตรฐานกสทช.นะครับ ในระบบ ยู เอช เอฟ นะครับ ซึ่งของเพิ่นก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสามถึงแปดร้อยหกเมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวกล่องก็มีขนาด เข้าแลกได้พอดีนะครับ สำหรับตัวกล่องรับสัญญาณนะครับ สอง กล่องรับสัญญาณนะครับก็จะมี สวิตช์ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็จะมี จอแสดงผลนะครับทั้ง ไมค์ ตัวหนึ่งกับตัวสองนะครับ แล้วก็จะมีไฟ นี่ครับ บอกสถานะสัญญาณนะครับว่า ไมค์นะครับกับกล่องรับสัญญาณเชื่อมต่อกันนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็มี volume A แล้วก็ volume B นะครับ แต่บ่มี ปุ่มปรับ ความถี่เด้อพี่น้องนะครับสำหรับไมค์ รุ่นนี้นะครับ ก็ตามราคานะครับ แล้วก็มี ช่องย้ายเสาสัญญาณนะครับจากด้านหลังมาไว้ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่ากับผมก็เอายาง ปิดไว้นะครับผมไม่ได้ใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหลังกันครับ นี่ครับสำหรับด้านหลัง นี่ก็เป็น ช่องเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ balance นะครับ เอ บี นะครับ แล้วก็มี output แบบ jack phone นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวบอก ความถี่ของไมค์นะครับ แปดร้อยห้าจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แปดร้อยสามจุดแปดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ตัวหมุนเสาสัญญาณใส่นะครับ แล้วก็เป็นตัว ต่อสาย ย้ายเสานะครับ มาไว้ด้านหน้านะครับ นี่นะมาไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับสายที่ย้ายเสานะครับเพิ่นก็มีมานะครับ นี่นะครับมีมา นี่นะครับ สองเส้นนะครับเรื่องสองทางเลย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณ ขนาดกับแปดร้อย สัญญาณแปดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ เสา อันนี้ผมก็บ่รู้ว่าคือกันนะครับแปดร้อยเมกะเฮิรตซ์แม่นอีหยังนะครับ ความถี่ของเสาบ่จั่งใดนะครับ ก็เป็นไมค์ที่ ไมค์ลอยที่ราคาถูกนะครับ ก็เหมาะสำหรับพี่น้อง ช่วงโควิดนะครับ สำหรับตัวไมค์นะครับก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ นี่นะครับตัวไมค์ นะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ปุ่มปิดเปิดก็ จะดูจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้าน ล่างของไมค์นะครับ นี่ก็จอ แสดงนะครับ สัญญาณของไมค์ แล้วก็มียางกันกิ้งพร้อมนะครับ ถือว่าตัวไมค์กันหนัก ใส่ได้กันได้ทีเดียวนะครับ ทนแข็งแรงนะครับ แต่อย่าเฮ็ดหลุดมือเท่านั้นล่ะนะครับ บ่ว่าไมค์ราคาแพงราคาถูกนะครับเฮ็ดหลุดมือก็ห่างหมดคือกันนะครับ จังใดก็ระมัดระวังกันเอานะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็แนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับสำหรับไมค์ลอยราคาถูกนะครับสำหรับช่วงปีใหม่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาท ก็สั่งกับผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ สำหรับร้านก็ จำบ่ได้นะครับว่าเป็นร้านใดนะครับก็สั่งมา ได้หลายเดือนแล้วนะครับ สำหรับช่วง โควิดจั่งซี้นะครับก็ ถือว่าใช้ของที่ ราคาบ่แพงนะครับแต่ว่าคุณภาพดีก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เพื่อสิได้ประหยัดต้นทุนเฮาลงไปอีกนะครับ สำหรับ ไมค์นะครับตัวนี้นะครับก็ผลิตมาจาก ประเทศจีนนะครับ ไมค์ลอยตัวนี้นะครับ ผลิตมาจากประเทศจีน แม่นสิของแท้ของก๊อปก็ผลิตมาจากจีนเนาะพี่น้อง เฮาก็ แทบจะแยกบ่ออกพุ่นแล้วนะครับ จักแม่นของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นของแท้อยู่นะครับเพราะว่า ได้รับมาตรฐานกสทช.นะครับ ราคาก็ถือว่าถูกนะครับ เอาตัดสินใจเอานะครับพี่น้อง ผู้ที่ กำลังมองหา ไมค์ลอยไว้ถ้าใช้ในช่วงปีใหม่นะครับ ครับสุดท้ายนี้ บ่มีหยังหลายนะครับให้พี่น้อง ช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ